คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่องแตกย้าบนะครับผมโอเควันนี้เราอยู่กับค่าย Pragmatic Play กับเกม Honey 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 นะน้ำผึ้งอย่างเดียวเลยนะฮะ เก็บไป ช่วงนี้ก็ช่วงปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพรวยๆเฮงๆกันนะครับทุกคน ไปก่อนเริ่มเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมโอเควันนี้เราพาทุนมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทไปเลยเราไปเล่นกันเลยเกมนี้ไม่มีซื้อฟรีสปินนะผู้ชม มีแค่ scatter สามตัวนะครับผม กับ Y ไปผมเล่นร้อยรอบนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมปรับ bet ท่านผู้ชม ปรับ bet ไปอยู่ที่ยี่สิบอ่ะสามสิบบาทแล้วกัน สามสิบบาทร้อยรอบไปเลยจัดไป จัดไปครับผมจัดไปโผล่มาก็ feature มาแล้ววะ มาแล้ววะมาไวเกินวะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ เป็นวายปะ อ๋อไม่ใช่มันต้องเลือกท่านผู้ชมต้องเลือกเอาแบบขอแบบวายกระจายหน่อยได้ปะ Honey วายเยี่ยมครับผมเยี่ยมครับ Honey วายครับ นี่วายมาครับ มาครับผมขอจ่ายแพงๆก็ทีไป เออติดเฮ้ยติดติดเฮ้ยโอ้โห วางแถวแรกวะ เรียงตัวแพงก็ที เรียบร้อยไฟเอาสุดท้ายแถวแรกครับผม โอ้มาก็เท่าไหร่นะครับผม ฟรีสปินต่อด้วย ผมมาก็หกร้อยบาทนะครับผมท่านผู้ชม หกร้อยบาทแบบ ไม่มีอะไรมากั้นนะ รัวๆไปเลยครับรัวๆไปเลยครับผมรัวๆเข้าไปรัวๆเข้าไป เราจะตามเข้าโบนัสให้ได้เลยนะท่านผู้ชมเราจะเบรกกันอยู่ที่สามสิบบาทไม่เปลี่ยนนะฮะ แต่เกมนี้แม่งไวมากเลยตาลายแล้วตอนนี้อ๋อ ไวเกินมาอีก feature หนึ่งมาทำงาน ไปไปไปมาเร็วมาเร็วขอเลือกหน่อยขอเลือกหน่อยขอเลือกหน่อยเมื่อกี้ตัวนี้แล้วเมื่อกี้ตัวนี้แล้วเอาขอเยี่ยมตัวนี้บ้างขอเยี่ยมตัวนี้บ้างอย่าไว้ Trick Stack แปลว่า เขาเก็บ stack อะไรสักอย่างเก็บ stack ไวหรือเปล่าครับ เออ จะแตก จนกว่าจะเป็นตัวเจหมดใช่ไหมจนกว่าจะจ่ายใช่ไหม จนกว่าจะจ่ายใช่ไหม อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวขอแถวหลังสุดเลย ไม่จ่าย ขอบคุณไอเวน แม่งเอ้ย ขาดเจแถวสุดท้ายเลยนะเมื่อกี้ไม่งั้น Five of Sky นะครับผม แบบห้าแถวติดนะฮะ แต่มันไม่จ่ายผมปะ ดูที่สองร้อยหมุนเราจะได้เท่าไหร่ นี่ตอนนี้ขาดทุนแล้วนะครับผม เราขาดทุนกับมันแล้วนะ ให้มาหกร้อยนี่แม่งกินกลับเลย มา เมื่อกี้เลือกตัวสองตัวสามเดี๋ยวรอบนี้เลือกตัวหนึ่งนะว่าจะเจอฟีเจอร์อะไร อย่าเหมือนเดิมนะเพื่อน ขอเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งไอ้จะกดไม่กดล็อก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 กดตัวนี้ละครับผม ฮันนี่วายอีกแล้วครับ ขอวางแบบสวยๆหน้าๆหน่อยปะ ไอ้มันต้องมาข้างหน้างั้นแหละเพื่อนถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เดี๋ยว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 มึงไปอะไรข้างหลังอย่างเดียวอ่ะโอ้โหกระจุกหลังนี่อย่างเยอะ โอ้โหไอเวเด้ย เมื่อกี้มันวางแถวสองนี่คือแบบ ยังไงก็จ่ายอ่ะ แต่จ่ายมากจ่ายน้อยขึ้นอยู่กับตัวหลังว่าแพงหรือเปล่า มาบินออกมาแกบินออกมาแกบินออกมาแกรอบนี้ตัวไหนท่านผู้ชม รอบนี้ตัวไหนดีรอบนี้ตัวไหนดี ขอไปตัวดีๆสักทีไป ตัวแรกไปตัวแรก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 ตัวหนึ่งโอ้โหเหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิม จ่ายให้มันดีๆหน่อย มาแล้วอ่ะบินมาแล้วอ่ะขอดีๆดิดิขอดีๆดิ ขอดีๆดิ โอ้โหดูมันให้วายท่านผู้ชมดูมันให้วายดูมันให้วายวายอย่างนี้ วายอย่างนี้ ต้องแถวนี้จ่ายตัวเจไป ร้อยเก้าสิบห้าบาท บวกรีสปิน เออเรียบร้อย พันห้าครับแฮกวินเลย แต่ว่าตามทุนครับผมตามทุนอีกสองร้อยบาทตอนนี้ตามทุนสามร้อย นี่ปาไปสองจะสองร้อยไม้แล้วนะฟรีสปินไม่เข้าเลยนะท่านผู้ชม จัดไปอีกสักร้อยไม้ป่ะ จัดไปอีกสักร้อยไม้ว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าเกมนี้ไม่มีโบนัสแล้ววะ มันให้อยู่หรือเปล่าครับเกมเนี้ย โบนัสหายไปไหนครับโบนัสหายไปไหนครับ โบนัสไม่มีอะไรครับโดนแดกยับแล้วครับสวัสดีครับ โอ้ เหลืออยู่แปดพันมาเพื่อนมาละเพื่อนมาละเพื่อนมาละ เพื่อนมาละเมื่อกี้เลือกตัวหนึ่งสองรอบ รอบนี้ตัวไหนดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชมตัวไหนผมว่าผมขอตัวที่สามแล้วกันนะตัวที่สามไปตัวที่สาม เฮ้ย Five of a Cry ครับผมเรียบร้อย ขอตัวแพง มันไม่ให้ <laughs> น้ำตาไหลเลยครับผม จะไปที่สามร้อยไม้สามร้อยไม้ยังไม่จ่ายโบนัสเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้ จะร้องไห้แล้วอะ <laughs> จ่ายหน่อยดิ จ่ายหน่อยโอ้ยสามร้อยไม้ยังไม่จ่ายอะ ดูที่ทานที่สี่ร้อยไม้เท่าไหร่สี่ร้อยไม้จะให้หรือเปล่า อุ้ยสี่ร้อยไม้ยังไม่มาอีกเหรอ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย อ่า มาแล้วหน่อยเด้อเพื่อน มาเท่าไหร่เร็วมาได้จิ๊บจิ๊บสักทีหนึ่ง ไม่มาวะไม่เข้าเลยท่านผู้ชมโบนัสมายากชิบปะ มายากชิบหายเลยครับตอนนี้ ผมไม่มาจริงอ่ะ หมื่นหนึ่งเหลือห้าพันนี่โอ้โหมันอย่างงกเลยนะ อ้าวตัวสองตัวสองตัวสองไปตัวสองตัวสองตัวสอง มันนี่วายมันนี่วายก็วางวายดีๆหน่อยขอวายสวยๆขอวายสวยๆแถวแรกๆอ่ะเอ้ยวางแถวแรกๆวางบนวางบนบนเออบนสุดเออ เออไฟออฟสควายมาแล้วท่านผู้ชมยังจังหวะนี้แต่ต้องตัวแพงลงนะต้องตัวแพงลง ตัวแพงลง เอ้ยมันจ่ายตัวถูกกว่าท่านผู้ชมผมเสียใจจริงเลย ไปที่ห้าไม้ที่ห้าร้อยครับผมกับโบนัสที่ยังไม่เข้านะฮะตอนนี้ โอ้โห มันไม่กะให้โบนัสจริงๆอะเนี่ย เกมนี้ถือว่าเข้าโบนัสยากท่านผู้ชม ถ้าไม่เข้าผมจะพอแล้วนะฮะ มันเข้ายากเหลือเกิน มันเข้ายากเกินไปแล้วเข้ายากเกินไปแล้วเข้ายากเกินไปแล้วเพื่อน โอ้โหรัวๆครับผมกินตังค์รัวๆครับตอนนี้มาหมื่นหนึ่งกูเหลือสี่พัน น้ำตาจะไหลครับตอนนี้ โอ้โดนแล้วโดนอีพึ่งมันล่อแล้ว โดนอีตัวพึ่งมันล่อแล้วท่านผู้ชม โอ้มันไม่ให้จริงเหรอเนี่ย โอ้โบนัสไม่เคยให้เลยอะ ตามป่ะตามตามแบบตามแบบไม่ลดละ ตามแบบตามไม่เลิกเงี้ย โอ้ผมทักจะท้อแล้วท่านผู้ชม มีหมื่นหนึ่งเหลือสองพัน อ่ะ หมดนี่หมดแล้วนะ ไม่เข้านี่หมดแล้วนะ ไม่เข้านี่หมดแล้วนะ โอ้โห เอาจริง แม้แต่ฟีเจอร์ก็ไม่โผล่แล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมเหลือตังค์อยู่ทั้งหมด สองพัน นิดๆละ ตามโบนัสแบบเหนื่อยล้าครับตอนนี้ โบนัสไม่โผล่ บวกมันไม่จ่ายด้วยตอนนี้ทำไมเกมนี้มันเกลือจังวะ นี่มันเป็นแบบ น้ำผึ้งใส่เกลือป่ะครับ มันไม่มีอะไรจ่ายให้ผมเลยตอนเนี้ย กินกูยับเลย โอ้ดูดิ ดูดิท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห ดูมันวางครับดูมันวางครับผมแล้วจ่ายไหมจังหวะเนี้ย เท่าไหร่ เท่าไหร่หกร้อยสามสิบ ฟรีสปินอีกที ขอทีเท่าไหร่ พันสี่ เรียบร้อย มีความหมายไหมครับ ไม่มีความหมายครับตอนนี้ เจ๊งอย่างเดียว เจ๊งแล้วกู มาหมื่นหนึ่งหมดกับไอ้นี้จริงไหมเนี่ย โอ้ยมันไม่จ่ายจริงนะผู้ชมมันกินยับเลยตอนนี้ โอเค ประมาณห้าหกร้อยไม้มันก็ไม่มีโบนัสท่านผู้ชมก็คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่า ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับผม ผมไปต่อเกมอื่นดีกว่าท่านผู้ชมไปแล้วสวัสดีครับ
Make it clap.